วันนี้ เว้ยไฮกับแกะพูดฟรี สวัสดีครับเริ่มต้นในการอัดคลิปในรายการซีรีส์ใหม่ของพวกเรา แกะดำผู้พิชิตจักรวาลมั่วแล้วครับไม่ใช่นะครับ ซีรีส์เราซีรีส์นี้เราก็มาทำไอ้นี่ครับเป็นการออกเดินทางไม่ได้ออกเดินทางนะครับก็เราก็เล่นไปถึง Ender Dragon แล้วก็เล่นให้จบก็ผมเนี่ยไม่เคยเล่น Minecraft นู่นนี่นั่นอะไรเลยแต่เล่นเฮ้ยก็เคยเฮ้ยก็เคยเล่นก็เคยเล่นตัวอะไรมากัด เมื่อกี้อะไรอ่ะใครรู้มั้งใช่ไหมไก่ รู้ใช่ไหมตัวอะไร ผมเล่นคนบ้าไปเลยใช่ไหมดูดนมงัวแดกเอา กินไม่ได้สักหน่อยแดกทำไม นะครับแล้วก็กะหาที่ดีๆมาเล่นกันนะครับที่ดีๆ นะครับ ก็ไม่มีอะไรทำมากมายนะครับตอนแรกก็เสียเวลาในการอัดคลิปเหมือนกัน ก็อัดภาพอัดกันไม่ค่อยชัดเพราะว่าผมต้องทำอีกแบบหนึ่งนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันอัดไม่ได้สักวันนะก็แก้ให้ดู ผมเนี่ยฟลุดตามากแต่คุณอาจจะไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยมั้งนะตึง <coughs> คุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องเสียเวลาไปเท่าไหร่10 นาทีมีค่ามาก พูดจริงนะมันมีค่า มีค่ากำเขือนะครับ เฮ้ยกระโดดกระโดด ไฟเหรอ อ๋อไม้กล่องครับ ผมครับอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับพวกขวานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นอุปกรณ์สร้างบ้านอะไรเงี้ยหรือพวกเทคนิคเงี้ยผมทำไม่เป็นเลยโง่มาก คือโง่มากในเรื่องแบบนั้นอ่ะ ปลูกต้นไม้คืนนะครับเพื่อให้ธรรมชาตินั้นอยู่ต่อไป ผมไม่เข้าใจข้อหนึ่งว่าทำไมตัวเราเป็นผู้หญิงวะเฮ้ยทุเรศ ทุเรศไฟตานะครับ บางคนบอกว่าโอ๊ยคุณเป็นผู้หญิงไงถึงคุณเป็นผู้หญิงเดี๋ยวทำยังเหลือได้ปะเนี่ย นะครับ แล้วดูแกะ แป๊บหนึ่งผมมาฆ่าแกะก่อน ฆ่าแกะนะครับมันใช้อาวุธที่ดีที่สุด แกะ ผมยังไม่ได้ลงมอดพวกลูฟี่นู่นนี่นั่นอะไรนะอยากเข้าไปเล่นชาติหน้านะชาติหน้า เพราะผมลงไม่ค่อยเป็น ก็ต้องไปดูคนอื่นเขาเล่นทำกันนะง่าย ถึงก็ต้องใช้เวลาเป็นชาติผมก็ต้องทำ แต่ก็อันนี้ผมเสร็จปั๊บผมก็อาจจะไปลงมอดอย่างอื่นด้วยก็อาจลงเกมฟ้าค่ายนู่นนี่นั่นก็ลงไปแล้วแหละ แต่ที่รู้คือปวดหัว ทำดาบจนได้ทำไมมันเขียววะเนี่ย คอแกะ เฮ้ย เจ็บคอ แกะ แกะ แกะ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 แพะ แกะแพะ แกะแกะ แกะต้องตาย ให้ไม่ได้เนี่ยแค่หนึ่งวะเนี่ยแกะแกะ แกะ ทำไมมันทีเดียวแกะแกะเขาฟัก3 6ตัวนะครับเป็นชีวิตที่ได้เลาะชีวิตที่ได้ดี แกะ แกะเอ้ยทีเดียวตาย พอแล้วต้องฝันแกะ ฝันแกะฆ่า6ตัว เฮ้ยหรือว่า9ตัวใครแมวไหม แมวนี่ไง9ชีวิตไงแมว9ชีวิต แต่นี่มันแกะ9ชีวิต เข้าใจยังครับ ขุดเลยจ้ะ ขุดเอาขุดเอา ขุดเอาขุดเอาปวดหลังมากเลยตอนนี้เนี่ย ขอบิดก่อนแป๊บนึง โอ้ย เราฟักเอาฟักฝ่ามไปเวลกันนะ เฮ้ยจิงจก เฮ้ย จิงจก ไป ขึ้นไปที่เดิม บัตโตเฮ้ยอัปปัตตาเฮ้ยไผ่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  ไผ่เรากลับไปไอ้นี่นะครับโอ้ย คุณเห็นไหมครับ คุณเห็นไหม คุณเห็นไหมเมื่อกี้ คุณเห็นไหม เมื่อกี้มัน เดจาบูอ๋ออยู่นี่ ไม่ใช่หรอกปะโถมันมั่ว ปะโถ เจ้าคิดว่าเจ้าก็รอตาข้าได้แล้วข้าเห็นปลาหมึกบินได้ปลาหมึกบินได้บ้าเลย เตโต ตาตาปะตา ปลาหมึกบินมันบินไม่ได้นะครับแต่มันหายโตหน้าเลยโอ้ มันหายต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ยกระตุก มา เย่ แป๊บนึงขอปวดหลังก่อน หลังหัก ออกทะเลกันไปให้ถึงฝัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คือความอะไร และการทำท็อตเพิ่ม เราออกเดินทางกันนะครับเราไม่อยู่ที่นี่แน่นอนบอกไว้ก่อน ไป ทิ้งให้หมด แล้วก็เอาที่ขุดมาแล้วอันนี้ด้วย ขวานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แรงที่สุดในจักรวาลของเกมนี้ก็จริงนะครับแต่ผมขอเลือกดาบแล้วมันก็ใกล้มืดจะด้วยผมต้องไปหาที่นอน คล้ายๆคนห้ามคนนอนเลย ขอทำไอ้นี่เพิ่มหน่อย แพะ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 เกมนี้น่าจะมีแกะมั้งนะจริงๆอะ คือบิเดียวก็พอแล้วโอ้ ฟุดจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเหลียวได้วะเนี่ย เฮ้ยโยปิ้วปิ้วปิ้ว มันโยนเล่นเลย ต้องหาที่นอนแล้วครับไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงผมต้องหาที่นอนก่อน นอนที่นี่กันนะครับโคตรเน่าเลย ปิดไว้ครับเราก็ทำเตียงครับนี่ก็ได้เหรอ ผมเป็นคน นอน หลับ แล้วก็ตื่น ฝันเมื่อกี้ฝันว่าเรากินครัวอยู่ ครัวอย่างอื่นนะ บอกไว้ก่อน น้ำนี่ใฝ่มากอ่ะ เฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว เฮ้ย แมงมุม เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ คิดว่าแมงมุมติดไฟได้ ก็เฮ้ยนักหนา แป๊บหนึ่ง เราก็ไปแถวโน้นกันนะครับ เหมือนมันไกลๆ อะไรก็เถอะนะ ลองรีบแล้วครับ เฮ้ย ฟุบอ้า อ้า อ้า ได้ลืมเผา เดี๋ยวค่อยทีหนึ่ง เฮ้ย มีเห็ด เห็ดก็จัดไปครับนี้ เฮ้ย ตุ๋ม เราต้องไปหาที่อยู่กันนะครับ ที่อยู่ สักที่หนึ่งง่ายๆ บอกว่าเลยสักที่หนึ่ง ตีนานไม่ได้ ได้เพิ่งได้แค่เดียว เอาฟัดไหลๆอ่อนหน่อยนะ ขอเห็ดหน่อย เห็ดไปใหญ่ขนาดนี้ ได้ไม่กี่อันเอง มันไม่ได้สักอัน ผมอยู่แถวนี้แหละครับ ฟุตปลายมีเยอะที่สุด จำไว้ นี่คือเทคนิคผม ถึงจะพอละ และหาเห็ดขาวนะครับ มาแดก แป๊บหนึ่ง วิ่ง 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 มา บองโก้ อิช อิช อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ปวดนิ้ว แป๊บหนึ่ง ไม่มีก็จัดให้ อึบ อิช เออ เฮ้ย กี้เห็นตัวอะไรอะ แป๊บหนึ่ง ว่ายน้ำไป ว่ายช้ามากอะภาคเนี้ย ว่ายไปไม่ว่าย ว่ายไม่เป็น อิช เอ้ย ข้อดีของอันนี้คืออะไรไหมครับ ก็ได้ไม่ต้องใช้ตัวคาบไง แดกได้แดกเอาตอนนี้ เก็บครับของดี หาที่ที่อยู่นะครับที่นี่ไม่ค่อยดีเอาที่นี่มันมีโกโก้นัทนะครับแล้วก็ตุกโคตร เฮ้ย เฮ้ย มีงู อุ้ยดมดม <laughs> เฮ้ยเต่า คุณเต่าเต่านี่ตายยากมากนะครับบอกไว้ก่อน เห็นแบบนี้นะเต่ามันตายยากนะให้ของกระจอก แต่ต้องหาที่อยู่นะครับที่มีหิมะโปโกนัทเรื่องมากเลยเนี่ย แต่ต้องหาที่อยู่ต่อไปครับ ว่ายน้ำท่า จิงโจ้แมว ท่ามันไม่ค่อยเหมือนท่าจิงโจ้เลยนะ เฮ้ยโฮเฮ้ยโฮโฮโฮเฮ้ยโฮยังไม่ได้นะ ยังก็ได้เลย กระตุกมากอะดูดิ พอพอพอ เฮ้ยเครื่องยังแรงทำไมกระตุกได้ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เครื่องโคตร เครื่องออกกระแรงทำไมเครื่องมันทำไมเกมกระตุกได้ มาอะมุกนี้ ก็ขอจบ part นี้นะครับด้วยความโคตรกระตุกนะครับอีกแล้ว ก็ที่ผมต้องจบ part นี้ไปเพราะว่ากระตุก บ๊ายบายฟินดูดุเกน